ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดรถที่จะนำมาเสนอให้ชมกันทุกวันนะครับ สวัสดีครับ ช่องรถมือสองราคาถูกขอนำเสนอ Chevrolet Captiva คันนี้เป็นปี สองพันเก้า ครับ เครื่องดีเซลเกียร์ออโต้ โฟร์ wheel ช่วงล่างดี แอร์เย็นวิ่งทางไกลสบาย กระจกไฟฟ้าขึ้นลงครบ เบาะคนขับปรับไฟฟ้าได้ปกติ รถใช้งานปกติ ภาษีปี หกเจ็ด ขายเงินสดครับ เจ้าของระบุไว้ รถอยู่กบินทร์บุรีจังหวัดปราจีนครับ สนใจก็ลองติดต่อสอบถามขอข้อมูลเพิ่มเติมจากเจ้าของโดยตรงเลยครับ เบอร์โทรให้ไว้ที่ท้ายคลิปแล้ว ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดรถที่จะนำมาเสนอให้ชมกันทุกวันนะครับ สวัสดีครับ ช่องรถมือสองราคาถูกขอนำเสนอ Mercedes-Benz สามร้อย อี คันนี้เป็น ดับเบิลยู หนึ่งสองสี่ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง ครับ เครื่อง สอง เจ แซด วี วี ที ไอ เกียร์อัตโนมัติ ใช้งานได้สองระบบเบนซินและแก๊ส แอล พี จี เครื่องเกียร์สมบูรณ์เดินเรียบ ช่วงล่างดี ภายในมีรอยแตกหักบ้างตามอายุการใช้งาน ก็ลองไปดูนะครับว่าน่าเกลียดหรือมีตรงไหนบ้าง แอร์เย็นเพลงมีฟัง เล่มเอกสารพร้อมโอน ภาษีหมดตั้งแต่กุมภาปี หกหก ครับ ขายเงินสดเท่านั้น เจ้าของระบุไว้ รถอยู่ซอยสวนผักกรุงเทพมหานคร สนใจก็ลองติดต่อสอบถามขอข้อมูลเพิ่มเติมจากเจ้าของโดยตรงเลยครับ เบอร์โทรให้ไว้ที่ท้ายคลิปแล้ว ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดรถที่จะนำมาเสนอให้ชมกันทุกวันนะครับ สวัสดีครับ ช่องรถมือสองราคาถูกขอนำเสนอ Mercedes-Benz ซี สองสองศูนย์ คันนี้เป็น ดับเบิลยู สองศูนย์สอง ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ ครับ เครื่องเดิม M ตองหนึ่ง เกียร์อัตโนมัติ รถใช้งานสองระบบน้ำมันและแก๊ส แอล พี จี เครื่องเกียร์ดี แอร์เย็น เดินทางไกลสบาย ช่วงล่างแน่นไม่มีดัง เบาะภายในสวย เบาะปรับไฟฟ้าใช้งานได้ปกติ ภาษีไม่ขาด ข้อมูลเจ้าของลงไว้เพียงเท่านี้นะครับ รถอยู่พุทธมณฑลสายสองกรุงเทพมหานคร สนใจก็ลองติดต่อสอบถามขอข้อมูลและรูปภาพเพิ่มเติมจากเจ้าของโดยตรงเลยครับ เบอร์โทรให้ไว้ที่ท้ายคลิปแล้ว ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดรถที่จะนำมาเสนอให้ชมกันทุกวันนะครับ สวัสดีครับ ช่องรถมือสองราคาถูกขอนำเสนอ Mercedes-Benz ซี สองสามศูนย์ คันนี้เป็นปี สองพันสาม ครับ เกียร์อัตโนมัติ หลังคาซันรูฟไฟฟ้า เครื่องเกียร์สมบูรณ์ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน ภายในสะอาด ภาษีปี หกเจ็ด เล่มเอกสารพร้อมโอน รถอยู่รังสิตปทุมธานีครับ สนใจก็ลองติดต่อสอบถามขอข้อมูลเพิ่มเติมจากเจ้าของโดยตรงเลยครับ เบอร์โทรให้ไว้ที่ท้ายคลิปแล้ว ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดรถที่จะนำมาเสนอให้ชมกันทุกวันนะครับ สวัสดีครับ ช่องรถมือสองราคาถูก ขอนำเสนอ รถตู้ Volkswagen Caravelle คันนี้เป็น สามจุดสอง วี หก ปี สองพันสี่ ครับ เครื่องเบนซินเกียร์ออโต้ เบาะหนังแอร์เย็น รถขับดีพร้อมใช้งาน เอกสารครบพร้อมโอน ข้อมูลและรูปภาพเจ้าของลงไว้เพียงเท่านี้เลยนะครับ รถอยู่ปากเกร็ดนนทบุรี สนใจก็ลองติดต่อสอบถามขอข้อมูลและรูปภาพเพิ่มเติมจากเจ้าของโดยตรงเลยครับ เบอร์โทรให้ไว้ที่ท้ายคลิปแล้ว ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดรถที่จะนำมาเสนอให้ชมกันทุกวันนะครับ สวัสดีครับ ช่องรถมือสองราคาถูก ขอนำเสนอกระบะ Isuzu ที เอฟ อาร์ คันนี้เป็นปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ครับ เกียร์ธรรมดา พวงมาลัย power เครื่องเกียร์ดี คัสซีสวย สีมีแตกตามอายุการใช้งาน รถขับใช้งานได้ปกติ แอร์เย็น เอกสารชุดโอนครบ ข้อมูลเจ้าของลงไว้เพียงเท่านี้นะครับ รถอยู่ทุ่งศรีอุดม จังหวัดอุบลราชธานีครับ สนใจก็ลองติดต่อสอบถามขอข้อมูลเพิ่มเติมจากเจ้าของโดยตรงเลยครับ เบอร์โทรให้ไว้ที่ท้ายคลิปแล้ว